ขออนุญาตแนะนำนะครับท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์รีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัสครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 0815553555 ขอขอบพระคุณคาทัสครับ
เอาละครับมาถึงคู่เอกนำรายการวันนี้นะครับเพชรอ่าวไทย เจอกับช้างศึกนะครับถือว่าเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับฟอร์มสดเหลือเกินก็ต้องช้างศึกแล้วครับเขาบอกว่า20กว่าไฟยังไม่แพ้ใครในระยะหลังแต่วันนี้ขึ้นชั้นมาเจอกับเพชรอ่าวไทยนี่ถือว่าเป็นงานที่หนักเหมือนกันนะครับมาดูเกมการชกประกอบกันนะครับจะเป็นอย่างไรแต่ว่าตั้งแต่ต้นยกมานี่เพชรอ่าวไทยนี่เดินขยับเดินขู่เข้าหาเลยครับ
อ้าวแดงนะครับเพชรอ่าวไทยน้ำเงินช้างศึกแม่รูปร่างดีพอกันเลยอะ แข้งขายาวดีเหลือเกินนะครับในเวทน้ำหนัก132 ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรอ่าวไทยน้ำเงินช้างศึกวันนี้ครับอุทัยทัพอาสาชูชีพวีโภคาแล้วก็สมพรแก้วรัศมีโชตินี่ขาดได้ที่ไหน แล้วก็นี่ดรช้างด้วย แล้วก็ ปะเปียกนะโอเชียนคาบาน่าฝากเสนามาเลยนะครับงามวงวานนะครับ ซอย22โอเชียน แล้วก็รำร้อยของปะเปียกเหมือนกัน มาดูบนเวทีนะครับคู่เอก ยกหนึ่งรูปร่างดีทั้งคู่ฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยน้ำเงินช้างศึก ในเรื่องคู่มวยนะครับในการจัดประกบต้องยกให้ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ อ้าวแต่หมัดมวยเนี่ยอะไรบางทีบางครั้งเนี่ยคาดไม่ถึงมันก็เกิดได้นะครับอ้าวคู่นี้รูปร่างช่วงชกพอกัน
ครับอ่ะนี่ครับ แจ้งรางวัลจากแอนตาซินนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทแต่ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี้รับเยอะเลยครับรับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันนะครับและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันต้องขอบพระคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดด้วยนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดต้องขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับถือว่ารูปร่างช่วงชกก็ใกล้เคียงกันแล้วครับเพชรอ่าวไทยนี่วันนี้มาในสีเสื้อใหม่นะครับ TK Boxing มาดูนะครับว่าจะ คว้าชัยประเดิมสีเสื้อใหม่ได้หรือเปล่านะครับช้างศึกรุ่นน้องก็จริงแต่ว่าไม่ตกใจเลยนะครับวันนี้มานิ่งด้วยชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ตลอดนะครับรูปร่างจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยด้วยนะครับเอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
กันและกัน ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณปูนกาวปูกระเบื้อง TOA ติดหนึบติดทนติดนาน ปูนกาวไม่ผสมปูนดำ ปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจ เลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก TOA ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัด ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญ ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ น้ำมันยาตรามาวิน และแป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอขอบพระคุณครับ
ขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเพชรอ่าวไทยรุ่นพี่นะครับเดินขยับเดินขู่เข้าไปช้างศึกรุ่นน้องไม่กลัวมีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็มีหมัดขวาทิ่มไปตรงๆนี่ถือว่าแม่นแล้วก็อันตรายใช้ได้เลยนะครับเพชรอ่าวไทยเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
เอาแดงเพชรอ่าวไทยน้ำเงินช้างศึก มารูปร่างน่ารักทั้งคู่ เอาซ้ายเป้าขวามาหมัดหนึ่งน้ำเงินช้างศึกเอาแรกเลยขวาอีกหมัดหนึ่งช้างศึกเอาต่อยมาเพชรอ่าวไทยต้องกาดไม่ตกนะกาดไม่ตกนะ พลาดถึงหามเลยนะครับ ดูดีเลยนะครับคู่เอกวันนี้ทูพยูมวยมันวันศุกร์นะครับอ้าว นี่ มา ล็อกไว้ต่อยไปถึงไม่ถึง สมพรอ้าวลุ้นเลยลุ้นลุ้นลุ้นหน่อย ลุ้นด้วยนะครับ เอามาโอ้โหยังไม่ถึงยังไม่ถึงอ้าว นี่โจ๊กวัดขาวนครสวรรค์มาดูอยู่ที่นี่แหละนี่ที่นี่แหละต่อยไปต่อยไป
โอ้ยโอ้ยนี่ครับของดีเลยครับ มวยมันวันศุกร์โปรโมเตอร์ผู้จัดหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์มาแฟนๆบอกทายไม่ค่อยจะถูกเลยครับไฟแดงนี่ชื่อเสียงบารมีกระดูกประสบการณ์นี่โอ้โห เหนือกว่าเยอะแล้วครับโอ้แต่ว่าวันนี้ต่อให้รุ่นน้อง1ปอนด์ครับ และที่สำคัญรุ่นน้องสดเหลือเกินครับมาชนะรวดติดต่อกันมา25ไฟแล้วครับพี่อาลี
ครับหรือว่าสดจริงๆนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยไฟนี้เริ่มจะเดินขยับเข้าหารุ่นพี่บ้างแล้วนะครับคอยบังแล้วก็มีหมัดขวาถือว่าเป็นอาวุธเด็ดอันตรายเลยนะครับเตะขวาต่อยขวานี่นะครับทิ่มมาอีกแล้วนะครับ มาดูว่าเพชรอ่าวไทยเก๋าเกมรุ่นพี่ก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
เอาเตะยัดปุ๊บมากระตุกเสือล้มเลยนะครับ อ้าวน้ำเงินช้างศึก มารูปร่างพอกันเลยฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทย ขยับมาขวาด้วยกัน มาถีบไปทีหนึ่ง น้ำเงินช้างศึก ฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยโอ้ซ้ายสวยของเพชรอ่าวไทย มาต่อยเตะขวาต่อยขวาเลยนะครับ ช้างศึกขยับมาอีก ขยับติดมาปลายยกปลายยก ปลายยกเอ้าหมดยกก่อนนะครับหมดยกที่สอง
จาก TOA นี่ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งคาทัศน์แล้วก็ปูนกาวปูกระเบื้อง TOA ครับที่มอบรางวัลให้กับนักชกในคู่ที่ 5 ของเราครับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับต้องขอบคุณคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3นะครับเกมนี้เปิดเต็มตัวเลยนะครับ เพชรอ่าวไทยออกมาเดินเบียดนะครับจะปล้ำในตีเข่ามาดูว่าช้างศึกเองก็ไม่กลัวนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะแล้วก็มีหมัดขวานี่แหละครับทิ่มเข้าไปตรงๆโอ้โหโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดน
เอาแทงไป แทงไปเพชรอ่าวไทยช้างศึกมาบ้าง ช้างศึกมาเพชรอ่าวไทยไป ขวางไปเพชรอ่าวไทยฟันไปเพชรอ่าวไทยตีไป ตีดอกหนึ่ง ต้องสวนต้องสวนช้างอย่าหยุดอย่าหยุดต้องโอ้โหแทงสวยเพชรอ่าวไทยแทงซ้ายขวางแล้วตีไปช้างศึก บุกหนักเพชรอ่าวไทยบุกหนักช้างศึกตั้งกำแพงไว้เอาแกตีเล็บไปเรื่อยนะครับเพชรอ่าวไทยยังไม่หนัก อ้าวกรรมการแกะแยกยก3แล้ว แม่ช้างศึกช้างศึก ช้างศึกแทงมาเพชรอ่าวไทยขวางไว้ขวางไว้เอากรรมการแกะแยกสู้กันต่อ นี่แหละครับรูปร่างดีทั้งคู่เลย ก็แทงไปช้างศึกฟันไปเพชรอ่าวไทยแทงมาช้างศึก เพชรอ่าวไทยตีมาเอาฟันมาช้างศึก
โอ้โหนี่ครับแหมมวยเก๋ากับมวยสดแหมบดกันอยู่เลยครับตอนนี้โอ้โหดูครับ ถือว่าเป็นนักชกที่มีผู้สนับสนุนเยอะทั้งคู่แหละครับเพชรอ่าวไทยนี่แหมมีหมวดบูนพิทักษ์ทางหลวงเจแอโพทองก่อสร้าง PK Boxing แม่ส่วนน้ำเงินนี่จะอุ้มจบป่ะนี่ครับปากคุ้งลงน้ำแข็งเสียวัดหนองคายโอ้โหเรียกว่าแหมผู้สนับสนุนเพียบด้วยกันทั้งคู่เอาตีเข้าไปโอ้โหสงครามเข่าเลยครับอาจารย์พงษ์พัฒน์แกะออกมาก่อน
โอ้ยกนี้นี่ดูว่าเพชรอ่าวไทยก็เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับเปิดเกมเต็มตัว เดินขยับเข้าไปมีลูกขวางลูกแทงมีหมัดมีศอกสลับโอ้ช้างศึกมาได้ลูกเกี่ยวแล้วก็เททิ้งลงไปเอาขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับ เอาแทงดูจังหวะลูกขวางนะครับของช้างศึกถือว่าทำได้ดีเหมือนกันเพชรอ่าวไทยก็ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดจะชนแล้วก็แทงไปเรื่อยอาศัยลูกขยันสู้โอ้ช้างศึกก็มีไล่แขนแล้วก็แทงไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับโอ้คู่ขี้สูสีจริงๆครับ
นี้รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกัน และกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ 500 บาทด้วยกัน ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่น พร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับและต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
ยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับช้างศึกนี่ไม่ถอยนะครับยกนี้นี่ออกมาชิงเดินเลยปล้ำในตี มาดูนะครับเพชรอ่าวไทยก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันโอ้เกมการยกก็ถือว่ายังสนุกเลยนะครับยังดูไม่ออกนะครับไม่มีใครตีจากกันไปครับ
เอาลุ้นเลยช้างศึกน้ำเงินเพชรอ่าวไทยขวางไว้เด้งมา ช้างศึกล็อกแทงล่างแทงไป ทำได้ทำไปกรรมการยังไม่แกะแยกเอาสอดเอาสอดไม่ได้กรรมการแยกก่อนสู้ต่อฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยน้ำเงินช้างศึก ช้างศึกเข้าใกล้เอาแทงไป เอา ไล่แขนไล่แขนโกงโกงแม่โกงแม่มันโกงช้าไปหน่อยอ่ะเอ้ยกรรมการแกะแยกก่อนฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยน้ำเงินช้างศึกเอาแทงไป เอาต่อยมาช้างศึก ล็อกไว้เพชรอ่าวไทย ตีไปเชือกไม่เอาเชือกไม่ได้เชือกไม่เอากรรมการแยกครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ครับ <laughs> มาสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจ เดี๋ยวดูครับโอ้โหวันนี้น้ำเงินรุ่นน้องขึ้นชั้นมาดูมาเพชรอ่าวไทยมาผัดกันยกจับโอ้โหดูมาไอ้ช้างศึกเพชรอ่าวไทยก็ตี นี่ครับมาติดเชือกไปนิดนึงอาจารย์พงษ์พัฒน์ดึงแกะแยกมาก่อน
โอ้โหเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับเปิดเกมเดินบ้างแล้วนะครับเพชรอ่าวไทยกระโดดเข้าไปโอ้แทงสวยครับลูกนี้มาดูว่าช้างศึกเองก็จะมั่นอกมั่นใจไม่ได้นะครับไม่ชกตั้งรับต้องขยันโต้ด้วยครับช้างศึก มาดูนะครับเพชรอ่าวไทยค่อยๆขยับเข้าไปโอ้โหแต่ว่าโดนดักแทงลูกนี้สวยครับ
เอา โอ้ในล้วนๆมาใต้น้ำมาใต้น้ำเข่าล้วนๆเลยนะครับเอาเพชรอ่าวไทยขวางขวางช้างศึกแกขยันนะครับ เล็มไปเรื่อย ยกนี้ยก นี่นะครับเอา ไฟแดงเพชรอ่าวไทยชนอย่างเดียวชนมาเอาช้างศึกแม่แกล็อกแกขยันนะเพชรอ่าวไทยนะครับปลายยกแล้วกรรมการแกะแยก โอ้ยต่อยกันต้องลุ้นถึงฎีกาแล้วแหละ เพชรอ่าวไทยขยับอีก เอาตั้งกำแพงไว้เลย แม่กันเอาซ้ายหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดเอาซ้ายได้ ปลายยกแล้วนะครับอิงแทงมาเพชรอ่าวไทย แม่ แกมีลูกเติมลูกเติมลูกเติมเพชรอ่าวไทยต่อยมาช้างศึก หมดยกที่4ครับ
พี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงท่านรองสนามมวยเวทีมวยนานาชาติรังสิตต้องขอขอบพระคุณครับตามกันต่อยกสุดท้ายแม่ชิงดำเลยครับ
โอ้สถานการณ์ถือว่ายังเบียดกันเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้มาชิงเดินอีกแล้วนะครับช้างศึกเวลาเดินทำนี่ดูว่าได้เปรียบเลยนะครับถ้าถอยเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเอาไม่สนแล้วนะครับตอนนี้เพชรอ่าวไทยก็จะชิงเดินเหมือนกันโอ้โหแล้วก็เริ่มจะ เด้งตีได้สวยๆครับ
อ้าวลุ้นเลยลุ้น ช้างศึกย่องทีบ ย่องทีบ เข้าที่ มาลุ้นกันต่อมากรรมการ เอ้ามา แถม มา ก็มาใบที่สอง สุดท้ายไปไหนอ่ะไปไหนกันแหมลุ้นไปที่แดงนะครับไปที่แดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงหรือว่า TK เคนซิ่งนะครับ